เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม เอาละ ในวันนี้นะ หลังจากที่เราผ่านด่าน Standard แล้วก็ถึงช่วงของด่าน Advanced เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี Advanced แบบไหน ชื่อ Advanced ว่า 333 Challenge เป็น Hard Standard แล้วก็ Least Tier ด้วย แหมด่านนี้เราเพิ่งเล่น Removable Cost Rate อ่ะ ด่านนี้มัน remove ได้เหรอ หยุดก่อน <coughs> แป๊บ remove อะไรได้ ไม่เห็นจะ remove อะไรได้เลย อันนี้ไม่ใช่ challenge นะอันนี้ daily challenge ธรรมดา มันบอกมันเอา ไม่เห็นจะ remove อะไรได้เลย คุณหลอกดาว กลับไปใหม่ ผมก็ว่าอยู่ มันมี remove ได้ด้วยเหรอ เอาเอ้ย ผมลืมเช็คกฎ ให้เราเล่นได้ทั้งหมด 12 tier นะ กับด่าน 49 กับมีเงิน 7,500 ศัตรูเป็นพลางตัวหมดข้อนี้ต้องดูดีๆ ศัตรูเป็นพลางตัวหมด 12 tier กับเงิน 7,500 ขายไม่ได้ ศัตรูมาจากข้างบนดูที่ว่าเป็นใคร สีเขียว โอ้ มีตัวแบบนี้ผุดขึ้นมาด้วย ถ้าใช้เป็น sniper อาจจะพอได้อยู่นะ แต่ว่ามีเงินไม่ได้เยอะไง แต่ก็ sniper นี่อาจจะมีข้อเสียในการต่อสู้กับพวก มันก็ไม่ได้ universal ขนาดนั้นอะเราลองดูก่อน ผมว่าถ้าจะให้ดีเป็นสายกลางไหม แล้วลองพวกบนลองตัวเดียวเนี่ยแหละ ตัวเดียวเนี่ยแหละ ตีเป็น first อ่ะ ลองดู ไม่ work ครับ ดูรู้เลยไม่ work ดูรู้เลยไม่ work เดี๋ยว ระหว่างเล่นนี่ได้เงินด้วยนี่ โอ้ มันเอาเซรามิกมาด้วยครับ ผมพอนึกออกบางอย่างนะ Bloon Solver อีกแล้วเหรอ แต่ว่าจะมีเงินพอหรือเปล่าเท่านั้นเอง แล้วก็การทำให้มองเห็นพรางตัวนั้นก็ไม่ยากเท่าไหร่ เราอาจจะใช้เป็นเรือดำน้ำสายบน submerge ต้องดูก่อนว่า อันไหนใช้เงินเยอะกว่ากัน และด่านนี้ให้เล่น tier ไม่เยอะด้วย ถ้าเราจะเล่นเป็นดูอิดสายจับก็ได้เหมือนกันนะ แค่ทำให้มองเห็นพรางตัวหรือว่ามีตัวตัดพรางตัวก็ช่วยได้เหมือนกัน ตัวตัดพรางตัวก็อย่างที่บอกครับ เรือดำน้ำ ทำเป็นแบบ แค่ submerge แค่นี้พอ แค่นี้พอ แล้วก็ เรื่องดูอิดนี่จะไว้ตรงไหนก็ได้ไว้ตรงนี้ก็ได้ จะได้ช่วยโจมตีบ้าง หรือจะไว้ตรงนี้ก็ได้กันการหลุดของศัตรู อย่าลืมดู tier ให้ดีๆนะ 7 อ่ะฮะ แล้วก็เอา Hard Thorn ไว้หน่อย เงินที่เหลือเดี๋ยวผม สร้างเจ้านี่เผื่อดักเอาไว้ก่อนแล้วกัน ดักไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ก็ได้ ไว้ตรงนี้แหละ มันคงไม่ทะลึ่ง ไปโยนใส่ข้างบนหรอกทั้งที่รู้ว่าศัตรูมาข้างล่างอะไรประมาณนี้ แต่เราจะดูถูก ไม่ดิ เราจะ วางใจกับมันไม่ได้มากขนาดนั้น อ่ะ ลองดู อันนี้ submerge ไปแล้ว แปลว่ามันจะทำลายการเป็น regen ออก แล้วเราก็จะมีดูอิดที่จะคอยมีหนามจับ จับไม่พอยังทำลายการเป็น regen ด้วย พอมันมาถึงจุดนี้ดูอิดจะคอยโจมตีครับ แล้วก็ถ้ามันคิดจะแบบว่าแอบหลุดไปได้บ้างอ่ะ มันก็จะโดน <coughs> ถ้ามันมีแอบหลุด โอ้ยแย่แล้ว ผมต้องปรับเป็น strong แต่แรก อันนี้ผมพลาด เอาใหม่ หรือ แป๊บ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 ผมมีวิธีหนึ่ง เราเล่นเจ้านี่ตัดพังตัวเหมือนเดิม หรือว่าเราจะเล่นเป็น ไม่ได้เงินไม่พอถ้าจะเอา radar scanner นะ ค่อนข้างแพง เจ้านี่แหละ เจ้าเรือดำน้ำนี่แหละ ถึงแม้ว่าใช้ tier เยอะหน่อยแต่ก็โอเค แล้วก็ submerge ไป พอ <coughs> ขออภัย แล้วก็มีดูอิดหนึ่งตัว คราวนี้ผมเปลี่ยนรูปแบบละ เป็นดูอิดสายนี้ 4ใช่ไหม ผมเพิ่มดูอิดสายนี้อีกตัวหนึ่งไปเลยดีกว่า ปึ๊บ ปรับ strong ทั้งคู่ ทีนี้เรามีการจับ2ครั้ง <coughs> ผมว่ามันดีขึ้นนะ ถ้าจับได้2ครั้งเนี่ย แล้วก็ผมปรับการจับให้เป็น strong ครับ มันจะจับตัวแข็งแกร่ง แล้วพอมันหลุดมาเนี่ย เดี๋ยวให้มันหลุดมาข้างหลังนี่ให้มันโดนโจมตีโป๊ะๆไป ตัวเซรามิกไม่มีปัญหา แค่โดนจับก็คือตายแล้ว เฮ้ย แต่ว่า เดี๋ยวทำไมมันไม่จับเซรามิกข้างหน้า แย่แล้วครับ พอมันกลายร่างมาเป็นตัวเซรามิกนี่ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาหน่อยๆ หรือว่าเราต้องเล่นตัวที่เขาสามารถต่อสู้กับเซรามิกพังตัวได้ด้วยตัวเองง่ายๆ แพงไปไหมอะ ขอขยี้ตาแป๊บ มันเหมือนจะเกือบนะ แต่มันก็ยังไม่ได้ครับ เงิน ถ้าเราเล่นเป็น Signal Flare เหรอ มันก็ใช้ เงินพอๆกัน แต่ข้อแตกต่างของ Signal Flare คือมันมี damage ครับ ผมลองดู แล้วก็ ลองเหมือนเดิมดู แล้วคราวนี้เปลี่ยนเป็นหนาม เอาหนามมาอีกทีหนึ่ง เงินไม่พอ แต่ผมเชื่อว่าระหว่างด่านที่เล่นเนี่ย เดี๋ยวเงินมันเพิ่มขึ้นมาเอง หรือจะเป็น Hard Thorn เดียว No ไม่เอา อุ้ยมันยิงช้าโอ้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 เฮ้ยยิงช้าแต่ได้อยู่นะ อ่าฮะยิงช้าแต่ก็ไม่หลุดนะ แต่มันก็มีหลุดบ้าง แต่โดยรวมโอเคแต่ถ้าเป็นตัวเซรามิกเนี่ยคุณอุ้ยเซรามิกมันหลุดมาได้ครับถ้าเป็นตัวเนี้ยหลุดมาได้นี่แย่ละ ปัญหาคือกองเซรามิก มันเกือบนะมันเกือบนะขอแค่มันเผาโดนทุกตัว <coughs> หรือกูกันเนอร์ กูกันเนอร์ช่วยผมมาหลายหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้อาจจะใช่อีกก็ได้ถ้าเป็นด่าน Advanced Challenge เนี่ยกูกันเนอร์ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่คงจะไม่ใช่หรอก Blue Dissolver กับ Splasher เอาไว้สักประมาณตรงนี้ไปเลย เงินพอไหม พอ เอา Splasher ได้ไหม ถ้าเราเอา ลองดูก่อน แต่มันจะเป็นอีกครั้งหนึ่งเหรอที่ผมใช้เจ้าหนี้ในการแบบชนะด่านอะ อาจจะไม่ชนะก็ได้ครับลองดู มันแปะน้ำยาได้ไม่หมด มันแปะได้ไม่หมด มันแปะช้าไป ถ้าประเด็นคือการมองเห็นพลางตัว ถ้าเราใช้เป็นเรดาร์สแกนเนอร์แทน ผมว่าตรงนี้แอบวางได้ แต่ระยะแบบ ฉันอยากจะเอื้อมมือไปให้ถึงแล้วเกินอะไรประมาณนั้นอะ ถ้าเราวางเรดาร์สแกนเนอร์ไว้ อ๋อ ถ้าตำแหน่งแบบนี้มันแอบวางคู่กันได้ไหมอ๋อ เราวางไว้ฝั่งนี้สิ <laughs> เราวางไว้ฝั่งนี้สิ <coughs> อ่ะมองเห็นพรางตัว โอ้โห เงินไม่พอ น้อยมาก มันต้องพอ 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 พอ มันพอ แต่มันแปะได้แค่นี้มันน้อยอ่ะ โอ้ อย่างนี้ไม่พอครับ แปะไม่พอ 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 ผมบอกแล้วการใช้เจ้าเรดาร์สแกนเนอร์เนี่ยมันแพงครับ มันแพงไป ใครเนาะ ใครเนาะ รักเราเท่าชีวิต น้ำแข็งอะ ลองไปเรื่อยๆนี่แหละ จนกว่าจะเจอคำตอบ ผมจะลองไปเรื่อยๆ ใครหนอ โอ้ทำไมมันแช่ช้าเหลือเกินนะ โอ้ พอเป็นซีบ้าก็อ้วกแตกแล้ว โอเค โอเค ไม่ได้ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราทำมันมีความเกือบอยู่นะ เว้ยนี่ก็ถูกนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ถูก อันนี้ถูก อันนี้ราคาไม่แพงครับ มันราคาไม่แพงอะ่ะ โยนน้ำยาไป ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร <coughs> ส่วนเงินที่เหลือ ประเด็นคือเซรามิก ถ้าคนที่ฆ่าเซรามิกได้ดี sniper จริงๆก็ช่วยได้นะ แต่ว่าแพงครับ มันก็ต้องเป็น glue gunner เนี่ยแหละ glue gunner ช่วยได้มาก แต่ว่าคนเดียวมันไม่พอไง มันจะมีบางตัวที่มันหลุดไปบ้างครับ เพราะว่า glue gunner ไม่สามารถที่จะแปะน้ำยาได้ครบทุกตัว ผมลองใช้ก่อน อ่ะ อีกทีหนึ่ง แล้ว เอานี้ไปก่อน ลองดูสิ มันไม่พออ่ะ โอ้ย มันแปะทำลายพังตัวได้ไม่ทันการด้วยครับ น้ำยาเจ้านี่ไม่ผ่านนะ เอ๋มันก็มีหลายตัวที่เก่งอยู่นะ ถ้าเราเล่น mortar คู่กับ Heli Pilot สาย downdraft เงินจะพอหรือเปล่า อยากรู้ก็ต้องลอง อัพแค่นี้ก็ใช้เงินไปบานเบอะบานตะไทยแล้วไม่พอ <laughs> ที่ผมวางแผนไว้มันจะประมาณนี้ก็คือว่าเราไม่ได้สู้กับมันโดยตรงครับ ไม่ได้สู้กับมันตรงๆ เราใช้วิธีแบบผลัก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 มันกลับไปอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเราเจอศัตรูที่มันเป็น regen เนี่ย ไอ้ผลัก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 ของเราเนี่ยจะเป็นการฆ่า เอ้ย หยุดก่อน แล้วถ้าเราเล่นสายบนล่ะ เล่นสายนี้ล่ะ เอาให้มองเห็นพังตัว แล้วก็เดี๋ยวผมตีเอง follow มา ใบมีดที่มันหมุนอยู่เนี่ย มันก็ทำ damage ได้ดีนะ ดีก็จริงนะ แต่มันก็ไม่พอเนาะ อันนี้คือแค่ตัวมันตัวเดียวไง แล้วเรายังมีอีกตั้ง6 tier อาจจะได้ เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นวิธี เสริมตัวอื่นเข้าไป โอ้ยนี่เราคิดอะไรอยู่เนี่ย ไฟเผาของเจ้านี่ก็ไม่เลวไม่ใช่เหรอ วิสาดไฟเผาเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ ระวังชิดหน่อยใช่ไหม เราต้องทำให้เขามองเห็นพังตัวแน่ๆ แล้วเราก็มีไฟเผา เรา 12 tier ปึ๊บ เอาอีกตัว เดี๋ยว ถ้าอีกตัวหนึ่งเงินมันไม่พออยู่แล้วอะ อีกตัวเป็นกันหลุดด้วยหนามไหม เดี๋ยว เรามีวิสาตัวนี้ถ้าเป็นวิสาสายใช้เงินเยอะ กันหลุดด้วย Spike ก็ได้ Spike Factory ลองดู ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆครับ บางทีวิธีการที่เราจะเอาชนะ จากด่านแบบนี้ได้มันก็เริ่มจากการลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ว่าตัวไหนแบบเฮ้ยมันใช่ตัวไหนมันยังไง ประเด็นคือตัวเซรามิกที่ผมกังวล โอ้มันมีหลุดมาบ้างนะ นายสู้เขาเร็ว ถ้ามันหลุดมาบ้างแต่มันก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะ ผมว่าอย่าง Spike Factory นายเอาอยู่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 เชื่อโอเคโอเคนายเอาอยู่อัพเพิ่ม <coughs> อ่าฮะอ่าฮะคือถ้าไม่ใช่เซรามิกอ่ะผมว่าเอาอยู่ แต่ถ้ามันเอาตัวเซรามิกมามันก็เลยต้องมี Spike เนี่ยคอยแอบดักอยู่ข้างหลังสักหน่อย คราวนี้มันเป็น regen แต่ก็ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่มันเป็น rainbow แต่ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้น wizard ตัวนี้โอเค เผาโดยรวมไปก่อนแล้วมันก็มาโดนไฟเผาที่พื้นดิก็ได้รับชัยชนะแฮะใช้ wizard ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลย จริงๆ Glue Gunner มันก็โอเคนะแต่ว่าเนื่องจาก เราติดเรื่องการต่อสู้กับพรางตัวแล้วก็ความเร็วในการแปะน้ำยาของเขาอ่ะมันไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะศัตรูมันมีความเป็นกลุ่มเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าคำตอบอย่าง wizard เนี่ย มันเป็นหนึ่งในตัวที่จัดการพวกกลุ่มได้ดีอยู่แล้วไง ก็เลยผ่านได้ด้วยตัวนี้นี่เองเนาะ โอ้ใช้ได้เราแค่วาง wizard เอาไว้ ตรงนี้นะ ปรับเป็นแบบนี้เอามองเห็นพรางตัวสำคัญแล้วผมก็เอาเป็น strong ครับ เพราะว่าขอแค่มันตีตัวใหญ่ๆให้มันบาดเจ็บลงมาบ้างแล้วเราก็จะได้ ให้มันมาโดนไฟเผาต่ออีกจุดหนึ่งแล้วเราก็มีเจ้าอย่าง Spike Factory เนี้ย คอยดัก ตัวที่มันจะหลุดมามันต้องมีโอกาสที่ศัตรูจะหลุดมาได้บ้างอยู่แล้ว ใช่ไหมและที่สำคัญคือเราต้องเก็บตังค์เพื่ออัปเกรดขึ้นไป ผมเอา faster production ก่อนดีกว่าเพราะว่าการอัพเป็น ไว้อันนี้ไปมันไม่มีประโยชน์ผมเอาเป็น faster production ดีกว่าอัพ แค่เนี้ยก็น่าจะผ่านเหมือนเมื่อกี้ละดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าผมอัพหนามันนี้เร็ว มันจะเหมือนเมื่อกี้แล้ว โอเคเราก็จะได้รับชัยชนะประมาณนี้ครับ <coughs> ดี ดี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 ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพียงแค่ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆจนเราเจอคำตอบเนี่ยแหละ เราก็สามารถที่จะผ่านได้เหมือนกันรูปแบบลองผิดลองถูกก็ถือว่าเป็น หนึ่งในรูปแบบที่ดีนะ เราใช้วิธีตัด choice ตัด choice ตัวที่คิดว่าน่าจะใช่ถ้ามันไม่ใช่ตัด choice ออกเพิ่มเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเราก็หาคำตอบเจอได้ครับ ประมาณนั้นครับโอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ละถ้าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมมันซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะสวัสดีครับผม